อะไรตรงตาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีวันทุกคนและคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กับผม F Pongpitak และวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในรายการประจำสัปดาห์ทุกวันพฤหัสบดีสลับกับท็อปสิบแบบนี้กับคลิปติดผีนั่นเองครับผมปรบมือฮะ โอ้โหกลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปติดผีในสัปดาห์นี้นะครับต้องขอบอกเลยว่าช่วงนี้นี่เราหลอนกันอย่างต่อเนื่องจริงๆนะครับผมเพราะช่วงนี้เนี่ยมีน้องๆหลายคนเนี่ยส่งคลิปติดผีเนี่ยมาเยอะมากๆทั้งในประเทศและต่างประเทศบอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยหลอนๆทั้งนั้นซึ่งทีมงานที่ได้คัดเลือกเนี่ยเขาก็ได้คัดสรรมาให้ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเพื่อการรอช้าไม่อยากเกิดอะไรเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้ทั้งห้าคลิปที่ทีมงานผมได้เตรียมมาเนี่ยจะมีอะไรบ้างและจะได้กันกี่ดาวกี่คะแนนนะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าคลิปกันต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยนะจ๊ะแล้วมาแล้วไปดูกันเลย สำหรับคลิปแรกนี้มีชื่อว่าคนหายไปครับอ่าสำหรับคำอธิบายคลิปนี้ที่ทีมงานเขียนมาเขาบอกว่าคลิปนี้เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดของต่างประเทศที่หนึ่งครับที่เขาได้ถ่ายติดคลิปคลิปหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่ามันจะปกติทั่วไปนั่นแหละก็มีการขับรถผ่านไปผ่านมาไม่ได้มีอะไรมากมายเหมือนกับว่าเป็นกล้องวงจรปิดที่ตรวจสอบหน้าบ้านทั่วไปแล้วก็ไม่ได้มีเหตุร้ายหรืออะไรแต่อย่างใดเลยแต่แล้วกล้องตัวนี้มันก็จับภาพที่ผิดปกติได้หนึ่งเหตุการณ์นั่นก็คือกล้องตัวนี้เนี่ยมันได้ถ่ายภาพติดคนคนหนึ่งครับที่กำลังเดินอยู่บนถนนหน้าบ้านของเขาซึ่งคนคนนี้เนี่ยเขาก็เดินเดินเดินปกติเหมือนคนทั่วไปไม่ได้มีอะไรในตอนแรกแต่พอเขาเดินไปสักพักนึงเนี่ยตัวเขาก็เริ่มใสขึ้นใสขึ้นใสขึ้นจนมันเลือนลางหายไปซึ่งเขาคิดว่านี่ไม่น่าใช่ความผิดพลาดของกล้องวิดีโอเขาแน่นอนแต่เขาคิดว่านี่อาจจะเป็นวิญญาณของคนที่เขาเสียชีวิตและยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ตายนั่นเองครับ เปิดหัวมาน่าสนใจไปดูพร้อมๆกันเลยฮะอ่า นี่ครับอ๋อนี่ไงคนธรรมดาเฮ้ยแต่ก็แอบมีความจางๆใสๆนะ เฮ้ย เฮ้ย เออคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตเปิดคลิปนี้อีกรอบหนึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยดูตามมาผมนะถ้าเดินผ่านมาแล้วบอกว่าเป็นความผิดพลาดวิดีโอเนี่ย มันต้องมาโผล่ตรงนี้ถูกปะแต่ ไม่มีอะไรโผล่ตรงนี้เลยครับเอาแล้วไงคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ผมจะบอกว่าผมเห็นคลิปแบบนี้บ่อยมากเลยนะคือผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยมันเป็นผีหรือว่ามันเป็นความผิดพลาดของกล้องวิดีโอที่เฟรมภาพหรือการซ้อนภาพหรือแสงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันทำให้เกิดองค์ประกอบเหล่านี้ได้เนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดภาพแบบนี้ขึ้นมาก็ได้จริงปะคลิปนี้ถามว่าน่ากลัวไหมมันก็น่ากลัวนะแต่มันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะมันเป็นความสงสัยมากกว่าเพราะผมรู้สึกว่าตั้งแต่ผมทำรายการคลิปติดผีมาคลิปแนวเนี้ยถูกเข้ารายการมาเยอะมากและทีมงานก็บอกว่าคลิปแนวเนี้ยถูกส่งมาเยอะมากแต่อันเนี้ยคือรู้สึกว่ามันแปลกตรงที่ว่าคือถ้าเกิดว่ากล้องมันมีปัญหาตรงนี้จริงๆเนี่ยคือตรงเนี้ยมันก็ควรจะออกมาเว้ยแต่ เขาไม่ออกมาไงตรงนี้มันก็เลยเป็นความน่ากลัวและความแปลกที่ทีมงานเนี่ยได้จัดมาในอันดับที่ห้านั่นเองครับซึ่งโดยส่วนตัวถามว่าให้กี่คะแนนนะหรออ่าผมรู้สึกว่ามันไม่น่ากลัวขนาดนั้นแต่มันก็แปลกก็เอาไปสักหกเต็มสิบคะแนนแล้วกันครับ อืมยังไม่น่ากลัวมากไม่น่ากลัวมากถือว่าเปิดหัวเรื่องมาแบบซอฟต์ๆนะคุณผู้ชมโอเคไปดูคลิปถัดไปกันเลยฮะ คลิปที่สองนี้มีชื่อว่าเสียวสันหลังครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปวิดีโอนะที่ถ่ายได้จากต่างประเทศเป็นกล้องวงจรปิดที่ถ่ายได้จากหน้าบ้านอีกเช่นเคยแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดที่เขาถ่ายภาพติดคนธรรมดาเนี่ยแหละที่คนคนนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเดินเข้ามาส่งของหรือว่าเดินเข้ามาทักทายเจ้าบ้านซึ่งมันก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้มีอะไรหรือความผิดปกติเกิดขึ้นกับกล้องตัวนี้เลยแต่กล้องตัวนี้มันกลับจับภาพบางสิ่งบางอย่างได้และกล้องตัวนี้มันยังจับภาพปฏิกิริยาที่แปลกๆของคนคนนี้ได้ด้วยซึ่งจะเป็นอะไรต้องไปดูในคลิปครับ อ่านี่ฮะน่าจะเป็นคนธรรมดา อะไรอ่ะ อ๋อเหมือนเขารู้สึกเหมือนมีอะไรแวบๆข้างหลังเขางี้ป่ะอ่าฮะ เอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวแป๊บนะผมรู้สึกว่าทีมงานน่าจะเขียนผิดอย่างแรกคืออันเนี้ยน่าจะเป็นเจ้าของบ้านน่าจะกำลังเดินเข้ามาในบ้านอันเนี้ยคือสิ่งที่ทีมงานผิดอย่างที่สองผมว่าทีมงานลืมสังเกตอะไรหรือเปล่าผมขออนุญาตกอย้อนกลับนิดนึงและดูพร้อมๆกันดูตรงเมาส์ผมนะคุณผู้ชมสังเกตที่ชายคนนี้นะเขากำลังเดินมาแล้วจังหวะที่เขาหันปุ๊บ คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ปะทีมงาน replay ช็อตแรกแบบช้าๆไปตรงจุดที่คนคนนี้เขามองไปแบบช้าๆเลยนะ เห็นป่ะคุณผู้ชมรู้สึกเหมือนผมไหมว่ามันเหมือนมีอะไรบางอย่างดำๆแวบขึ้นมานิดนึงแล้วคนคนนี้เขาก็หันไปหรือว่าผมคิดไปเองขออนุญาตดูต่อมันจะมีฉากที่เขาหันอีกรอบหนึ่งนะ นี่ฮะไข่บ้านฟุบด่าด่าชัดเลยชัดเลย คุณผู้ชมครับช็อตแรกอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ช็อตสองชัดมากเฮ้ยแต่ช็อตแรกก็ชัดนะเอ้ยคุณผู้ชมดูตามเมาส์ผมนะดูนะ เนี่ยเนี่ยเงาเนี่ยเงาเนี่ยจะบอกว่าเป็นเงาสะท้อนไฟก็ไม่ได้เพราะเงาอยู่ด้านล่างนี้แล้วแต่เมื่อกี้ดำๆหายไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะอันนี้คือช็อตแรกที่อาจจะเห็นไม่ชัดแต่ช็อตที่สองชัดมาก ฟุบ โอ้ย อะไรอ่ะเฮ้ยคือถ้าเกิดว่าจังหวะหันกับจังหวะแวบออกแวบเข้ามันไม่ได้ตรงขนาดเนี้ยผมจะรู้สึกว่าคลิปนี้ไม่สมจริงเลยนะเว้ยแต่คลิปนี้แม่งผมขนลุกแบบขนลุกชิบหายอ่ะเอางี้สำหรับคลิปนี้ผมไม่รู้ใครให้เท่าไหร่ผมให้เก้าเต็มสิบเลยครับ โอ้โหดีดีฮะสำหรับคลิปนี้ดีครับอ่ะไปคลิปถัดไปเลยครับคลิปที่สามครับผมคลิปที่สามนี้มีชื่อว่า ยู เอฟ โอ ครับอ้าวคลิปนี้ไม่ใช่คลิปผีเหรอเอ่อทีมงานเขาบอกว่าคลิปนี้ถูกถ่ายได้จากดาวเทียมซึ่งไม่รู้ว่าเป็นดาวเทียมของประเทศอะไรแล้วก็สัญชาติอะไรแต่ภาพที่อยู่ในคลิปนี้เนี่ยคือเป็นภาพที่เหมือนกับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่เหนือภูเขาคือสเกลต่างๆเนี่ยที่เราเห็นมันอาจจะดูเล็กแต่ถ้าเทียบกับสเกลจริงแล้วมันใหญ่มากจากภาพภูเขาลูกนี้เนี่ยมีความสูงพอสมควรจากพื้นดินเลยแต่สิ่งที่เขาเห็นอยู่นั้นมันเป็นเหมือนกับก้อนกลมๆหรืออะไรบางอย่างหรือเป็นยานหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยลอยอยู่เหนือภูเขาครับแล้วยานลำนี้เนี่ยมันก็มีเงาด้วยซึ่งความแปลกก็คือมันเหมือนกับยาน ยู เอฟ โอ หรือยานไร้คนขับแบบที่เราเนี่ยสันนิษฐานกันเลยว่าเป็นยานของมนุษย์ต่างดาวครับเพราะยานลำนี้เนี่ยจากที่มันลอยอยู่นิ่งมันกลับเคลื่อนที่หายไปอย่างรวดเร็วเลยซึ่งมันแปลกมากและยังไม่มีเทคโนโลยีอะไรใดๆในโลกเราที่ทำแบบนี้ได้แน่นอนไปดูกันดีกว่าว่าผมจะเป็นยังไงครับ Let's go โอ้นี่ครับถ่ายได้จากดาวเทียมครับ โอ้นี่มีเงาด้วยแสดงว่าแสงอาทิตย์ Holy shit คุณผู้ชมครับผมจะบอกว่าผมมาดูคลิป ยู เอฟ โอ มาเยอะมากดูคลิปมนุษย์ต่างดาวดูจานบินอะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่านี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ลักษณะการบินเนี่ยคล้ายกับคลิป ยู เอฟ โอ ในหลายๆคลิปที่ผมเชื่อว่าเป็นคลิปจริงเลยครับซึ่งโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอย่างที่ผมบอกคือผมมาเป็นคนเชื่อเรื่อง ยู เอฟ โอ อยู่แล้วครับและผมก็เชื่อว่านอกจากดาวโลกเรายังไงก็ต้องมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่แน่นอนและผมก็คิดว่าคลิปเนี้ยน่าจะเป็นคลิปจริงเลยด้วยซ้ำผมรู้สึกว่ามันการเคลื่อนที่เนี่ยมันแบบโอ้โห คือมันมันมันเหมือนคลิปวิดีโอที่ผมดูมากเลยคุณผู้ชมลองดูอีกรอบนะสังเกตนะแล้วมันจะวุบไปเลย วุบ อ่ามาสรุปกันตรงนี้ถามว่าน่ากลัวไหมผีไหมไม่ผีแต่ mystery ไหม mystery มากครับเอาไปเจ็ดดาวแล้วกันครับ คือไม่ตรงหัวข้อไงถ้าเกิดมาแนวคลิป ยู เอฟ โอ คลิปพงคลิปแบบเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เนี่ยผมว่าได้แต่ว่ามันคือคลิปผีไงคุณผู้ชมอ่ะคุณผู้ชมคิดยังไงอย่าลืมแท็กเวลาแล้วก็ให้คะแนนบอกผมด้วยแล้วกันนะครับผมไปดูคลิปอันดับที่สองกันต่อเลยครับสำหรับคลิปอันดับที่สองนั้นมีชื่อว่า Annabelle มองค้อนครับคลิปวิดีโอนี้ครับถูกถ่ายได้จากผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาเนี่ยได้ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ของลึกลับโบราณซึ่งพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยเขาก็มีหุ่น Annabelle จำลองอยู่ซึ่งต้องขอบอกก่อนว่านี่ไม่ใช่ Annabelle แท้ที่แบบว่าเป็น Nessie doll ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเอ็ดและลอเรนนะแต่มันเป็นเหมือนกับว่าหุ่นต้องสาปที่เขาทำขึ้นมาเพื่อถ่ายทำหนังเว้ยซึ่งก็บอกว่ามันก็ไม่ได้มีคำสาปอะไรหรอกแต่ด้วยการที่ว่ามันขึ้นชื่อว่าเป็นหุ่นต้องสาปแล้วต่อให้ทำขึ้นมาทำหนังเนี่ยเขาก็ว่าในการถ่ายทำหนังเรื่องเรื่องนั้นมันก็แบบมีอาถรรพ์เยอะแยะมากมายซึ่งพอเขางดถ่ายทำไปเนี่ยเขาเลยจำเป็นต้องแบบอ่ะเอามาเก็บให้มันเป็นที่เรียบร้อยแล้วกันซึ่งหุ่นหุ่นนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Annabelle นั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีความผิดปกติอะไรเกิดขึ้นกับพิพิธภัณฑ์หุ่นจำลองการถ่ายหนัง Conjuring หรือว่า Annabelle นั่นเองครับ อ่าอันนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะ ถ่ายรูปปกตินี่ถ้าเกิดมันหันหน้ามาแก๊กเนี่ยคือกูกูหนีเลยนะ อะไรตรงตาเหรอ เฮ้ย เฮ้ย มันอาจจะดูเล็กน้อยแต่ไอ้คำว่าเล็กน้อยตรงเนี้ยมันก็ทำให้ผมขนลุกแบบไม่ใช่แค่ผมแล้วผมว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยขนลุกได้พอสมควรเลยฮะคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับหน้าเขาไม่หันนะแต่ลูกตาเขาหันตามอ่ะ โอ้ยขนลุกว่ะเฮ้ยจะบอกว่าปฏิกิริยาอย่างเงี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากผู้ชมสังเกตผมเคยทำเอ่อคลิปติดผีแนวเรื่องแบบหุ่นขยับเองได้นู่นนั่นเองได้อะมันก็มีหลายหุ่นนะทั้งพระบุตด้าในศาสนาพุทธเราที่ลูกตาขยับเองได้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ชัดขนาดเนี้ย เฮ้ยมันไม่เห็นจริงหรอวะหรือว่าเขาไม่ได้สังเกตหรือยังไงทีมงานขึ้นภาพไปดูตอนนี้ได้เลยนะครับผมแบบโอ้โหเหี้ยขนหัวลุกสู้เลยว่ะปกติไม่ชอบตุ๊กตาอยู่แล้วส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบตุ๊กตามากๆกลัวฮะยิ่งตุ๊กตาล่างคนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคลิปนี้ไร้คำบรรยายครับเอาไป เก้าจุดห้า เต็มสิบเลยครับ ถามว่าทำไมไม่ให้สิบเต็มสิบล่ะผมว่า มันมันมันน้อยไปนิดนึงอ่ะคือถ้าเกิดว่าผมดูแบบโดยรวม Annabelle ดูแบบดูไกลๆอย่างเงี้ยไม่ได้สังเกตอ่ะผมอาจจะไม่เห็นนะแต่ถ้าเกิดไม่มีเอ่อสิ่งที่ขึ้นเมื่อกี้ให้มองไปที่ลูกตาผมจะไม่สังเกตเลยนะเว้ยแต่ถามว่าถ้าสังเกตแล้วเป็นไงอืม กูก็ไม่มาเที่ยวอีกแล้วอะฮะที่พิพิธภัณฑ์เนี้ย <laughs> คุณผู้ชมครับให้คะแนนกี่คะแนนคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แท็กเวลาบอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคคุณผู้ชมไปดูคลิปถัดไปกันต่อเลยครับสำหรับคลิปสุดท้ายนี้นะครับมีชื่อว่าแม่ที่เปลี่ยนไปครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านเราซึ่งไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ในประเทศไหนนะแต่เป็นคลิปที่เหมือนกับว่าทางลูกหรือคุณแม่เนี่ยเขาได้ตั้งกล้องไว้แล้วก็เหมือนแบบได้ดูพฤติกรรมการเล่นของลูกนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรดูปกติทั่วไปแต่มันจะมีช็อตหนึ่งครับที่เหมือนกับว่าทางลูกเนี่ยเขาเรียกคุณแม่มาซึ่งตอนแรกเนี่ยก็มีภาพคุณแม่มาปกติแหละแต่พอลองกอกลับไปดูแล้วเนี่ยหน้าคุณแม่มันกลับไม่เหมือนมนุษย์ยังไงก็ไม่รู้ครับโอ้อะมาดูกันดีกว่าว่าคุณแม่ที่เปลี่ยนไปจะเป็นยังไงนะฮะ เหมือนคุณลูกเขาเล่นของเล่นปะโอ้แต่ดูเป็นเอเชียนะ น่าจะเป็นเอเชีย อ่ะนี่แม่ฉันว้าย ช็อตที่เด็กพูดอ่ะเขาบอกว่า this is mama เขาบอกว่านี่คือแม่ของฉันครับทำไมภาพที่ผมเห็นคือจังหวะที่แบบกล้องมันตกลงไปแล้ววาร์ปขึ้นมามัน โอ้โห มันเหมือนโมโมะอ่ะมันเหมือนไอ้ตัวแบบโมโมะผีญี่ปุ่นน่ะอุ้ยน่ากลัวขนหัวลุกเลยแล้วมันมีช็อตแรกที่เด็กวิ่งหนีด้วย เออคลิปนี้ถ้าเทียบกับ Annabelle แล้วผมว่าดีกว่านิดนึงแต่ ผมให้เท่า Annabelle แล้วกันครับเอาไป เก้าจุดห้า แต้มครับผม คลิปในวันนี้ไม่มี top สิบเลยนะไม่มีแบบเต็มเลยส่วนตัวรู้สึกว่ายังไม่เดือดขนาดนั้นแต่ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคิดว่าคลิปนี้ควรได้เต็มสิบหรือเปล่าหรือคลิป Annabelle ควรได้เต็มสิบหรือเปล่าหรือคลิปไหนๆก็แล้วแต่ที่เอามาดูเนี่ยควรได้กี่คะแนนบ้างอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมมาหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะโอเคคุณผู้ชมและนี่ก็คือ top ห้านะครับผมคลิปติดผีที่ทีมงานผมได้รวบรวมมาในวันนี้นะครับก็น่ากลัวนะครับถือว่าเดือดพอสมควรเลยนะก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมชอบกันหรือเปล่าเอาเป็นว่าอย่าลืมนะให้คลิปไหนกี่คะแนนก็คอมเมนต์แล้วก็แท็กเวลามาด้วยนะครับผมแล้วก็มีความคิดเห็นยังไงอยากจะคุยกับผมก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกมาด้วยแล้วกันนะจ๊ะเอาเป็นว่าวันนี้ไว้จะเป็นนี้แล้วกันเจอกันสัปดาห์หน้าจะเป็นคลิปอะไรรอติดตามนะจ๊ะวันนี้ไปละบ๊ายบาย